อ๋อ นี่เห็นรถด้วย
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่อำเภอปะคำนะครับก็มาดูสวนทุเรียนนะฮะ สามร้อยต้นนะครับเดี๋ยวผมให้ท่านผู้ชมดูเป็นทุเรียนสาวนะครับอายุประมาณสักสี่ปี ซึ่งปีนี้เนี่ยเจ้าของเจ้าของสวนก็ได้ทำลูกนะครับแต่ว่าในการทำลูกเนี่ยก็ต้องมีในเรื่องของตัวช่วยเพราะไม่งั้นสภาวะอากาศแปรปรวนแบบนี้นะฮะช่วงนี้เหมือนฝนจะตกด้วย นะครับต้องมีตัวช่วยเพื่อให้ลูกเนี่ยไม่หลุดร่วงนะครับเราก็เลยได้มา ตามคำ เชิญชวนของเกษตรกรนะครับเดี๋ยวผมให้มาดูลูกนะฮะ อ่าต้นนี้ก็ได้ ใกล้ๆดี อันนี้ก็คือลูกทุเรียนนะครับที่เหลืออยู่เพราะก่อนหน้านี้เนี่ย เกิดจากการที่ฝนตกแล้วสภาวะอากาศเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลมก็ดีพายุก็ดีเนี่ยทำให้ลูกทุเรียนเนี่ยที่ติดแล้วเนี่ยร่วงเกือบจะหมดนะครับวันนี้เราก็เลยมาแนะนำเกษตรกรให้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในเรื่องของทำให้ขั้วเหนียวทำให้ลูกเขียว นะครับแล้วก็สามารถติดลูกจนผลผลิตเนี่ยเจริญเติบโตได้ก็คือ ผลผลิตที่ได้จากบริษัท PSK สองศูนย์ศูนย์ห้า นะครับไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องของอะมิโนในเรื่องของไคโตซานนะครับหรือว่า สารปรับปรุงดินก็ดีนะครับต้องใช้หมดเลยเพราะงั้นวันนี้เราจึงมาเยี่ยมเกษตรกรและแนะนำวิธีการต่างๆให้เกษตรกรได้ใช้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาตามผลอีกทีนึงนะครับ ในช่วงหน้าก็ฝากติดตามกันต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ